Happy birthday, happy birthday,
เอ๊ะ
happy birthday to you.
ขอให้รวย ขอให้รวย
เอาเป่าก่อนเป่า
ขอให้งานเยอะๆทั้งคู่เลย
สาธุครับ
ให้มีงานเข้าเยอะ
อ่ะเป่าให้ครบก่อนเป่า พัดพัดพัดลืมพัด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 
ไม่ทันแล้วเป่าเหอะ
26 26 26
26 26 26
26 26 26อายุยืนหมื่นหมื่นปี
อ่ะอันนี้เค้กจากบ้านธนเดชให้ดึงตรงนี้ด้วย
ดึงด้วยดึง
ดึงด้วย
ทำแน่นไปหน่อย
เยอะไปหน่อย ขอทิชชู่ให้พี่ต้อมด้วย
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ขอใครมีทิชชู่บ้างคะขอให้น้องกับพี่ต้อมหน่อย
มีทองซ่อนอยู่เปล่านะ
ไม่มี โต้ทิชชู่อะ โต้ทิชชู่อะ วันเกิดนะคะ
อ่ะหลบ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 
เดี๋ยวมีผู้หญิงเด้งขึ้นมา แกะโบดิ
แกะโบก่อนแกะโบเหลืองแกะโบเหลืองแกะโบเหลือง
แกะโบเหลืองก่อน
โบเหลืองอย่างเดียวนะ
สีฟ้าไม่ต้องแกะเหรอ
ใช่สีฟ้าสีฟ้าเปิดได้เลย
โต้รู้อ่ะ
เลย
หลบหลบหลบ
มันไม่ขึ้น
เฮ้ยพี่ต้อมแก้ผ้า นี่ของใครอะเจเจเหรอ เจเจเดี๋ยวดูน้ำให้โตโต้แบบนี้ด้วยนะ โตโต้ต้องใหญ่กว่านี้ โตโต้โผล่มาต้องเป็นแฝด
โอ้
เดือนเดียว
<laughs>
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่ามีนาหน้าตาดี
เดือนมีนาหน้าตาดี
ใช่ใช่ถูกแล้วแหละโต้โต้ดีมาก
ทุกคนครับทุกคนระวังรถครับทุกคนระวังรถ
ไปหน่อย ระวังรถ อ่ะทุกคนคะ รถเขาคงทนไม่ไหวแล้วเขาขอออกก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะเอาลูกโป่งตายแล้ว
อ๋อแต่ทั้งหมดนี้จะเอากลับยังไง
เออก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะนี่ก็จะเข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
บอกมาวางถ่ายรูป
อ้าวถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
วะ
ถ่ายแล้วโบกันดีกว่าปะ